อ่าตอนนี้ต้มไตปลาแล้วนะคะ ต้มแล้วกรองเรียบร้อย ตอนนี้ก็เอาน้ำพริกใส่เอาน้ำพริกปั่นนี่ก็เครื่องแกง
สวัสดี
เครื่องแกงไตแกงไตปลาก็ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเครื่องแกงเผ็ดอะค่ะ ใส่พริกไทย ใส่พริกขี้หนูแห้งพริกไทยดำ ก็ใส่ข่าตะไคร้หอมกระเทียมกะปิใบมะกรูด แล้วก็ใส่ปลาย่างนะคะ ปลาทูย่างปลาอะไรย่างปลาปลาทูน่าย่างอะไรก็ได้ หรือปลากดย่างเราก็ได้ถ้าไม่มีแล้วก็ปลากดย่างไม่มีปลาทูแล้วเรามานี่ก็มาใส่นี่ค่ะนี่มันเป็นน้ำพริกแกง แบบแกงแบบไม่ใส่ผักนะคะแกงใต้ค่ะ แบบแกงไตปลาข้นๆเหมือนน้ำพริกอะค่ะนี่ค่ะ แล้วก็มาใส่นะคะเนี่ย คนดีจัง นี่ค่ะ เดี๋ยวรอพอมันเดือดแล้วก็เคี่ยวไปแล้วชิมรส
หยุดไว้
เผ็ดเยอะเลยทีนี้เนี่ยสีแดงจังเลยแกงนี้ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย เผ็ดมากไปก็ไม่รู้ กลัวกินไม่ได้ไงเลยกลัวเผ็ดมากเสร็จไปเนี่ย
แกงไตปลาคุณป้าใส่อะไรมั่งคะ
ใส่พริกแกงพริกขี้หนูแห้งพริกไทยข่าตะไคร้ หอมกระเทียมกะปินะคะผิวมะกรูดก็ใส่เลยคุณป้าใส่ไป ใส่เนื้อปลาย่างนะคะเนื้อปลาย่างนี่ถ้าเป็น ปลาทูน่าย่างยิ่งดีใหญ่นะคะปลาทูน่าย่างแต่เราไม่มีนะคะเราอยู่ที่นี่ เมืองนนท์เราหายากเราเอาปลา ปลาย่างนะคะปลากดย่างก็ได้ ถ้าใส่เนื้อปลาทูย่างปลาลังย่างอะไรอย่างนี้ ก็โอเคนะคะปลาทะเล อันนี้ก็รอให้เดือดก็ชิมแล้วก็จิ้มผักสดนะคะ เนี่ยค่ะเราให้ดูผัก มันเดือด ไฟลุกข้างนอกมันเผ็ดตายแน่ตายแล้ว กินได้เปล่าวะกู อืมผักเยอะเลย ไม่เดือดต้องรอให้เดือด ค่อยไปถ่ายผักก่อนก็ได้ เราแกงอย่างนี้เสร็จแล้วไม่ได้แกงใส่ผักเหมือนแกงแบบ เอาเตาใช้ บีบชาหน่อย โอ้ป้าจะชิมได้ไหม สุกยากใช่ไหมเนี่ย อืมเป็น ไตปลามันน้อยไปหน่อยมันไม่ค่อยหอม เวลาป้าแกงที่จังหวัดเลยนะก็ซื้อไตปลา ไม่ได้ปลาต้องเก็บ เขียวไม่เขียวเลย เป็นดำๆเลย ใหญ่แล้วเหรอ ข้นๆหน่อย นะคะ น้ำพริกเดี๋ยวกินกับผักนี่นะคะเนี่ยเคี่ยวไปให้ได้ที่ก่อนนะคะข้นๆชิมดูให้เค็มอะค่ะเค็มกับเผ็ดสองอย่างไม่มีรสอะไรนะคะ จะหอมเลยค่ะ แล้วมากินกับผักดิบนะคะเนี่ยเวลาคุณป้าจะคิดไปซื้อก็กิน นะ แกงเองก็ได้ อร่อยค่ะเก็บไว้ได้นานนะคะ นี่ค่ะก็ได้แล้วค่ะก็จะใส่ใบมะกรูด ชิมดิ อืม อร่อยมาก คุณป้าทานเผ็ดไม่เก่งนะคะ แต่น้องสาวชอบมากค่ะ เนี่ยใส่ใบมะกรูดลงไป ค่ะเดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ หอมๆก็อร่อย แล้วค่ะเนี่ยค่ะใส่ใบมะกรูดเดี๋ยวก็ตักได้เลย อ่ะ ไปให้ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงแบบทานกับผักดิบนะคะมีผักสตอมีหน่อเหลียงมีลูกเนียงอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ถั่วพูก็ได้ทานกับนี่ค่ะ แกงไตปลาแบบพริกแกงไม่ใส่ผักนะคะนี่ค่ะตักใส่ถ้วยแล้วทานได้เลยค่ะ ผักดิบทานได้ทุกอย่างนะคะอร่อยค่ะแซ่บค่ะ สวัสดีนะสวัสดีนะคะวันนี้คุณป้าชวนเที่ยวชวนกินมาชวนกินแกงไตปลาของใต้แท้ปากพนังนะคะ สวัสดีค่ะ